สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนในการแก้ศูนย์รอนะครับของวิชาครูภานุพงศ์นะครับ อันดับแรกครับไปที่ ไลน์ นะครับ แล้วให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code นะครับ รูปที่ครูส่งไปให้นะครับ เพื่อเข้าสู่ระบบนะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามันจะต้องเข้าร่วมด้วยรหัสนะครับ เมื่อสแกน คิว อาร์ Code แล้ว อย่างที่บอกนะครับ เราต้องใส่รหัสนะครับที่ ครูให้ไปนะครับ คือ เค ดับเบิลยู ใหญ่นะครับ แล้วตามด้วยเลข หนึ่งหกสี่ ครับ กดต่อไปครับ มุมบนขวา เสร็จปุ๊บนะครับ เขาจะให้นักเรียนนะครับ ใส่ชื่อเล่นนะครับ อันนี้นะครับ ใส่ชื่อเล่น เราก็ใส่ชื่อนะครับ ชื่อไม่ต้องชื่อเล่นนะ ใส่ชื่อนะครับ แล้วก็ห้องที่ปัจจุบันที่นักเรียนอยู่นะครับ เช่น สองทับสาม แล้วก็เลือกรูปนะครับ รูปภาพนะครับ เพื่อให้ครูเห็นหน้าตาด้วยเนาะว่าหน้าตานักเรียนเป็นไงนะครับ หลังจากนั้นกดเข้าร่วมครับ มุมบนขวามือ โอเค นักเรียนครับ เมื่อเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะเห็นเป็น อย่างนี้นะครับ ให้ดูด้านขวามือนะครับ ให้ดูด้านขวามือก่อน ขออนุญาตเป็นแนวนอนนะครับ ดูด้านขวามือนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่า มันจะเข้าสู่ระบบแก้ศูนย์รอของครูภานุพงศ์เนาะนะครับ นักเรียนก็ ไปดูภาระงานที่ ขีดสามเหลี่ยมนะครับ ด้านบนมุมขวานะครับ ไปที่โน้ตนะครับ ภาระงานอยู่ที่โน้ตนะโอเคครับ ภาระงานอยู่ที่โน้ตนะครับ ภาระงานที่หนึ่งคือการท่องสรุปเนื้อหาบทที่หนึ่งจำนวนเต็มนะครับ นี่นักเรียนก็เข้าไปดูตรงนี้นะครับ กดเซฟรูปก่อนนะครับ กดบันทึกรูปก่อน เพื่ออะไร เพื่อให้นักเรียนส่งไปให้มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ เพื่อจะดู ระหว่างท่องนะครับ นักเรียน แล้วเราก็ไปที่หน้าช่องแชทตรงนี้นะครับ กดไมโครโฟนมุมขวาล่างเนาะ กดไมโครโฟนตรงมุมขวาล่างนะครับ เพื่ออะไร เพื่อบันทึกเสียงนะครับ เราก็ท่อง สรุปเนื้อหาบทที่หนึ่งนะครับ ที่นักเรียน เซฟรูปมานะครับ สรุปเนื้อหาบทที่หนึ่งอ่ะนักเรียนก็กดแชร์ไว้ สรุปเนื้อหาบทที่หนึ่งจำนวนเต็ม นักเรียนก็ท่องไปเรื่อยๆนะครับ ท่องจนไปสุดว่ายกเว้น ตัวหารเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็กดปล่อย นะครับ ข้อความเสียง นะครับ ของนักเรียนก็จะขึ้นไปอยู่ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเสร็จภาระงานที่หนึ่งแล้ว นักเรียนก็ไปภาระงานที่สองครับ ภาระงานที่สองอยู่ในช่องโน้ตเหมือนกัน อยู่ที่โน้ตเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือการทำ เอ่อแบบฝึกหัดเลขยกกำลัง คือหาค่าของเลขยกกำลังนะครับ ใน Live Worksheet นักเรียนก็เข้าไปกดที่ลิงก์ตรง Live Worksheet ตรงนี้ โอเคไหมครับ นี่ มันก็จะเห็น นี่ Live Worksheet ตรงนี้ก็จะขึ้นมาให้นักเรียน นักเรียนก็เขียนชื่อด้วยนะครับ อย่าลืมว่านักเรียนต้องเขียนชื่อด้วย นะครับ นี่ ชื่อด้วย นะครับใส่นามสกุลนั้นเรียบร้อยปุ๊บหาค่าของคำตอบครับศูนย์ยกกำลังสองมีค่าครับเท่าไหร่ศูนย์กำลังสองคือหมายความว่าศูนย์คูณกันสองตัวเท่ากับศูนย์คูณศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับทำไปทุกข้อทำให้ถูกทุกข้อเลยนะครับเพื่อเอาคะแนนสิบเต็มสิบโดยที่ครูอนุญาตให้นักเรียนกดเครื่องคิดเลขได้อย่างยี่สิบห้ายกกำลังสองก็คือยี่สิบห้าคูณกันสองตัวยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าก็ได้หกร้อยยี่สิบห้าเมื่อนักเรียนกดเครื่องเลขจนไปถึงครับสามสิบยกกำลังสองก็มีค่าเท่ากับเก้าร้อยนักเรียนหาค่าไปอย่างนี้เสร็จปุ๊บกดตรง finish ครับ นี่นักเรียนก็จะเห็นว่าเขาจะขึ้นข้อมูลว่า check your check my answer นะครับด้านซ้ายมือนักเรียนก็กดเพื่อเพื่อดูคะแนนของนักเรียนครับว่าได้สิบเต็มสิบ ต้องเป็นสิบเต็มสิบเท่านั้นนะครับเมื่อเป็นสิบเต็มสิบเท่านั้นนักเรียนแคปหน้าจอครับใช้วิธีการแคปหน้าจอก็แล้วแต่ของนักเรียนนะครับว่าจะแคปยังไงเสร็จปุ๊บก็กลับไปที่ไหน กลับไปที่ LINE Open Chat ของเรานะครับ LINE Open Chat ของเราไปที่ขีดสามขีดข้างบนครับไปที่โน้ตนะครับแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างครับตรงจุดสามจุดนะครับจุดสามจุดที่เป็นกล่องข้อความเนี่ยให้เรียนกดเข้าไปแล้วส่ง ส่ง ก็ส่ง ส่งที่เราแคปหน้าจอครับส่งรูปที่แคปหน้าจอที่เราได้สิบเต็มสิบนี้เข้าไปที่ระบบนะครับไม่ต้องพิมพ์ชื่อไม่ต้องพิมพ์ข้อความอะไรทั้งสิ้นกดส่งเลยครับเพราะว่ามันจะขึ้นอยู่แล้วนะครับว่านักเรียนส่งเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับอย่างนี้นี่คือส่งเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนักเรียนจะเห็นว่า วิธีการ สอบนะครับก็มีแค่สองงานนะครับโดยที่นักเรียนไปดูที่ โน้ตนะครับภาระงานแรกก็คือ สรุปท่องสรุปเนื้อหาจำนวนเต็มนะครับท่องในช่องแชทแล้วก็ทำ live worksheet แล้วก็แคปหน้าจอมาส่งใน กล่องข้อความในภาระงานที่สองโอเคนะครับหวังว่านักเรียนจะเข้าใจในขั้นตอนในการแก้ศูนย์รอนะครับง่ายนิดเดียวนะ ทำให้ตรงเวลานะครับทำให้เสร็จนะครับภายในเวลาไม่งั้นนักเรียนจะเรียนซ้ำโอเคครับขอบคุณมากครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนให้ดูซ้ำอีกหนึ่งรอบเนาะเพราะว่าครูไปเร็วนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ